พืชพันธุ์ไม้ชื่อต้นกล้วยนั้นยังมีอะไรอีกมากมายอยากให้เห็นให้เธอได้รู้จักกล้วยให้มากขึ้น พืชพันธุ์ไม้ชื่อต้นกล้วยสรรพคุณมากล้นและหลากหลายในวันนี้จะเล่าให้เธอได้ฟังชัดๆเลย Banana is a herb suspended is mosa มีหลายชนิดในบางสกุลออกหน่อในบางชนิดก็ไม่ออกแบบแบนและยาวใหญ่ก้านใบตอนล่างเป็นกาบยาวห่อหุ้มกันเป็นลำต้นก่อนออกเป็นผลคือดอกเรียกว่าปลี
Now you can see a plant called banana is interesting มีหลายชนิดนิยมปลูกกันทุกท้องที่กล้วยนั้นเป็นผลมาจากหวีและถ้ามีมากรวมกันเป็นเครือที่เหลือค่อยฟังต่อจากนี้ ประโยชน์ของกล้วยนั้นมีอะไรเดี๋ยวผมจะบอกให้คุณทราบ ถึงสรรพคุณต่างๆ ที่มีมาหลากหลายมากมายในเพลงนี้ว่ากล้วยช่วยแก้โลหิตจางโดยเฉพาะเวลาที่ห้ามและสุกรักษาโรคกระเพาะอาหารช่วยเรื่องขับถ่ายเรื่องท้องผูกลดรอยวันไม่นานบำรุงกระดูกบำรุงสายตาบำรุงหัวใจลดความเครียดเป็นผลไม้ผู้ป่วยเบาหวานดูดซึมน้ำตาลไปอย่างช้าๆควบคุมระบบการย่อยอาหารมันคงจะนานถ้าบอกประโยชน์ทั้งหมดใน
พืชพันธุ์ไม้ชื่อต้นกล้วยนั้นยังมีอะไรอีกมากมายอยากให้เห็นให้เธอได้รู้จักกล้วยให้มากขึ้น พืชพันธุ์ไม้ชื่อต้นกล้วยสรรพคุณมากล้นและหลากหลายในวันนี้จะเล่าให้เธอได้ฟังชัดๆเลย
ฮัลโหลครับ ช่วยคุมสมดุลอุณหภูมิในร่างกาย ช่วยเพิ่มพลังให้สมองคุณ ช่วยลดอาการหงุดหงิดในตอนเช้า ช่วยให้นอนหลับสบายใจ ช่วยให้หายส่างตอนเมาค้าง อาการเสียท้องจะหายไป เพราะกล้วยได้เข้ามาช่วยละ
ช่วยลดอาการการเป็นตะคริว รักษาซึมเศร้าบรรเทาอาการแพ้ และยังเป็นส่วนที่ช่วยให้ลดน้ำหนักเป็นทางแก้ กล้วยหลากสายพันธุ์เป็นผลไม้ที่ให้พลังงาน เมื่อเวลาที่ออกกำลังนิยมกล้วยหอมนำมารับประทาน
ทั้งยังช่วยเลิกบุหรี่เพราะช่วยร่างกายฟื้นจากการขาดนิโคตินพร้อมยังช่วยลดอาการปวดท้องในรอบเดือนของผู้หญิง ทั้งอุดมด้วยวิตามิน B6 B2 โพแทสเซียมแมกนีเซียมมีอยู่มาก มีแค่นิดเดียวก็เห็นแล้วว่ากล้วยดีต่อสุขภาพ
มันดีจริงๆนะ
พืชพันธุ์ไม้ชื่อต้นกล้วยนั้นยังมีอะไรอีกมากมายอยากให้เห็นให้เธอได้รู้จักกล้วยให้มาก ขึ้น พืชพรรณไม้ชื่อต้นกล้วยสรรพคุณมากล้นและหลากหลายในวันนี้จะเล่าให้เธอได้ฟังชัดๆเลย พืชพรรณไม้ชื่อต้นกล้วยนั้นยังมีอะไรอีกมากมายอยากให้เห็นให้เธอได้รู้จักกล้วยให้มากขึ้น พืชพรรณไม้ชื่อต้นกล้วยสรรพคุณมากล้นและหลากหลายวันนี้จะเล่าให้เธอได้ฟังชัดๆเลย มีอะไรอีกมากมายอยากให้เห็นให้เธอได้รู้จักกล้วยให้มากขึ้น พืชพรรณไม้ชื่อต้นกล้วย
เอาไอสัตว์ยังไม่
และหลากหลายวันนี้จะเล่าให้เธอได้ฟัง
เปิดแล้วนะเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ชัดๆเลย
เอาใหม่